ที่ อนุวัฒน์มีเบอร์ไทยบ้านนอกไหม แกเป็นตายแล้วดียังไงมีใครตามแก
แม่นอยู่กกอก ชวนแกอยู่สามแยกกดพูด
เดี๋ยวอยู่ไม่รับสาย รถแกมาได้แล้วบอก รถแกเสียกลางทาง
เห็นแค่ค่ะรถแกนั่นแหละ
โอ้ย
เอาแป๊บข้างล่างเหรอดิ เป็นไงพ่อลี่ ผมตอบมันเขาส่งสอบไปหา เออ เออ ดันดันข้างล่างเลยดันข้างล่างเลย ว่าจะดันเรื่องเลย
นี่ มันไงแล้ว นั่นเลยบอก
ตอนนี้เราก็จะไปนั่งมัดผม ทำงานของเขาบ้าง
ก็เสร็จแล้ว ไป แค่ต้นเดียวไป หมดแล้ว ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ขนไป ขนไปตรงนี้ก็จะหมดแล้ว แซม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 
แค่นี้นี่
อืม
นี่ตรงมุมนี้
ตรงมุมนี้ใส่เลยป่ะ
ใส่เลย
ได้แล้ว
เดี๋ยวดอกมันบานมาก็มามันก็ เนี่ยตรงนี้เยอะเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้โล่งเยอะเลย
โล่งโล่งแล้ว ป้าย ตรงนี้ก็โล่ง
สงสัยเราต้องไปขนกระดุมทองมาใส่ด้วยเลย
โล่งแล้ว
โล่งมากเลยตรงนี้เจ้ยเอ้ย
โล่งจริงๆ
โล่ง
โล่ง โล่งโล่งโล่ง
เดี๋ยวหนูไปขนกระดุมทองมาให้ก่อน
แล้วเราจะเอาใส่แบบนี้บ่ไม่ได้ปลูกบ่
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวค่อยจู เดี๋ยวค่อยจู เออ เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ย่ายออยู่นี่แหละ
เออ นี่จะเอามาใส่เสริมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้มันสวยๆงามๆเนาะ เนี่ยนะคะ ทางขึ้นที่เราปลูกเมื่อเช้านี้เนาะ ยังไม่ได้เคี้ยวขจีนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะว่าจะปลูกนะคะ แต่ยังไม่ได้ปลูก ว่าเอาแซมแซมไว้ก่อน แต่พอ เพราะว่าเนาะ มันก็อยากจะลงดินนะคะ มีรากอยู่นะคะ แต่มันไม่ ไม่ลงเยอะนะคะเนาะก็เลยวันนี้ ให้เตรียมปลูกลงดินทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ก็มันทุกอย่างเนาะทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าใส่แล้วใส่ดูว่ามันจะสวยไหมเนาะพอใส่ดูแล้วมันก็สวยนะคะ ก็ ก็เลยนะคะ จะทำปลูกไว้เลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าตอนนั้นก็ <laughs> เรียงเรียงกันไว้ แต่ว่าตัดอยู่นะคะ ตัดถุงอยู่นะคะ แต่รากมันไม่ค่อยลงนะคะ เพราะว่ารดน้ำไปมันก็ไม่ชุ่มชื้นเนาะ ตอนเช้านี้ก็เลยว่าให้มาปลูกเลยนะคะ ปลูกเลยนะคะ ป้าท้องฟ้า เข้ากับ <laughs> ตัดสีกับนะคะ สีขาวนะคะ ที่ เป็นก้อนเมฆขององค์ปู่นะคะ ได้สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าข้างบนก็มีสีฟ้าอ่อนๆนะคะ สีฟ้าปนขาวเนาะก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ ปนขาวเหมือนกัน ก้อนเมฆเป็นสีสันเข้ากับ บรรยากาศที่นะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ สวยๆจริงๆเนาะ ทีมช่างปั้นก็ปั้นได้ดีมากเลยนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยเนาะ ตรงที่มีรอย นี่จะเป็นใส่สังวานแล้วก็สวย บรรยากาศยามบ่ายนะคะ เอฟ ซี นะคะ ใกล้ค่ำแล้ว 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 มาอีกแล้วนะคะ แผนกขนนะคะ มาอีกแล้ว แผนกขนของเรา ขนกระดุมทองมาเต็มเลยเนาะ <laughs> ตรงนี้แหละ แถวนี้ยังว่างเยอะ
หัวใจยังว่างดอกไม้ก็ยังว่าง
แต่เห็นแอดแอนนะคะ มาเอาไปเอามาอยู่
อ่ะ
นี่นะคะ มาแซมแซมไปเลยเพราะว่ามันบางนะคะ แถวแถวนี้มันจะบาง เราก็ต้องแซมแซมให้สวยสวย
แม่ถินมาทางนี้มุมกล้องทางนี้ถึงจะสวยเห็นสวย
เออ สวยสวย
มาทางนี้เถอะมาทางนี้นี
ไม่เป็นไรถ่ายไปเดี๋ยวเราดูเอาเอง
่โอ้งามมากเลย
สวยจริงๆเนาะ โอ้ยนี่ถังอะไร
นี่งดงามเลยนะ มันจะลงหรือเปล่าเนาะกล้องพี่เสือบางเบามาก
บางเบาไม่ต้องล้มเด้อโอ้
ลมแรงไงตอนนี้ลมแรง
ลมแรงนะคะ อย่าล้มเด้อ
สวยไหมสวยไหมมุมนี้
สวย
นั่นแหละต้องต้อง
มุมนี้สวย
เสือพาไปจะบอกเอง
<laughs> สวยสวยนะ
ไว้ข้างในเลย
เอาไว้เลย เพราะว่ามัน มันบาง
บางแล้วมันถูกเอ้ยมันถูกมัน มันแก่
น้องเริ่มแห้งน้องเริ่มแห้งเหี่ยว
มันบาง
มันแก่แล้ว
มันบาง นี่ก็เหี่ยว
ดอกเริ่มโรยราแล้วมันแก่
ก็จะใส่นะคะ ใส่แล้วใส่แล้วให้มันนะ
ให้ดอกแห้งๆจริงๆแล้วไปไปไปโรยต่อได้แล้วเนาะ
อืม เพราะตอนนี้ขึ้นเลยแหละเนี่ย
แมน
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสีเหลืองเนี่ยหายาก เนี่ยสีเหลืองสีเหลืองไข่เนี่ยหายาก
อันไหนนะ อ๋อเหรอ
เนี่ยแดง
อืม
แล้วเราต้องเก็บย้ายต้นไม้ทั้งวันวันนี้ต้นไม้บินหมดแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว เสริมดอกไม้ทั้งวันนะคะ เอฟ ซี
เอาแม่จินฝากกล้องด้วย
<laughs> มา
ของเสือก็เสียว่ามันจะถูกลมพัดนะครับ
มามามา เสริมมันจะล้ม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะแล้วก็ฝากช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะฮะ
อ๋อ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะชมโฆษณาให้ด้วยนะคร
โอ้ไม่รู้ว่ากี่ คัลิปแล้วปะเราไป
บ
มันได้พอลงคลิปแล้วเนาะ
อืม
ไป